สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณครู Tiwakorn ฤทธิชัยนะครับ จะมาสอนวิชาสังคมศึกษานะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยครูให้ใบงานนักเรียนไปนะครับเป็นใบงานหลายๆใบนะครับแต่วันนี้นะครับก็ครูแจกสมุดไปแล้วนะครับครูแจกสมุดไปแล้วเนี่ยก็ จะให้นักเรียนนะครับได้ เอาสมุดเนี่ยมาทำวิชานี้แทนนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะสอนเป็น PowerPoint นะครับในวันนี้นะครับเป็น PowerPoint อ่าถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยไม่ทันหรือว่าจดอะไรไม่ทันอะไรเงี้ยก็ให้หยุดวิดีโอนะครับให้หยุดวิดีโอแล้วก็สามารถจดได้หรือว่าจะมาดูย้อนหลังอีกทีก็ได้นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าวันนี้นะครับเป็นเรื่องของ โอวาทสามครับโอวาทสามเนี่ยคราวที่แล้วเนี่ย ครูให้ไว้ถึงหัวข้อใหญ่ๆนะครับให้นักเรียนได้ไปค้นหามานะแต่วันนี้เนี่ยครูจะเจาะลึกลงไปนะครับในแต่ละข้อ นะครับอ่ะมาดูว่าวันนี้จะเรียนข้ออะไรนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อ่าโอวาทสามนะครับ โอวาทสามเนี่ยหมายถึงคำกล่าวสอนหรือว่าคำกล่าวตักเตือนนะครับที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสแก่พระอรหันตสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นะครับในวันมาฆบูชานะครับโดยที่พระอรหันต์เนี่ยมากันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับ แล้วก็จะมีคำสอนต่างๆมากมายนะครับในวันนี้เราจะมาถึงข้อของโอวาทสามนะครับอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอวาทสามข้อที่หนึ่งนะครับการไม่ทำความชั่วทั้งปวง นะครับโอวาทสามข้อที่หนึ่งการไม่ทำความชั่วทั้งปวงนะครับ ได้แก่นะครับเบญจศีลนะครับข้อที่ ควรละเว้นห้าประการเบญจศีลเนี่ยมันหมายถึงการละเว้นห้าประการนะครับหรือที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่าศีลห้านั่นเองนะครับ เราจะเรียกเบญจศีลเนี่ยทั่วๆไปว่าศีลห้านะครับอันนี้อันนี้เห็นไหม ศีลห้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพอจะมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ อ่ะเรามาดูในเริ่มที่ข้อแรกเลยนะครับข้อแรกก็คืออ่าศีลข้อที่หนึ่งนะครับ เว้นจากการฆ่าสัตว์นะครับนะครับ การข้อที่หนึ่งเนี่ยมันมันเขียนหัวใหญ่ว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์ก็จริงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราไม่แกล้งสัตว์หรือว่าไม่ไปเบียดเบียนทำให้ชีวิตเขาเดือดร้อนนะครับ ไม่ถึงกับต้องฆ่ากันเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการที่เราเว้นจากข้อหนึ่งแล้วนะครับข้อหนึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องฆ่าอย่างเดียวนะการไปแกล้งก็ไม่ได้นะ การไปแกล้งก็ถือว่าผิดข้อหนึ่งนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไม่ไปแกล้งไม่ไปเบียดเบียนแล้วก็ไม่ไปฆ่าสัตว์นะครับ อ่ะโอเคครับข้อต่อไปข้อต่อไปเว้นจากการลักทรัพย์นะครับเราจะไม่ลักทรัพย์ของผู้อื่นนะครับไม่ไม่ต้องไปอยากได้ของเขานะครับข้อนี้เนี่ยจะสอนให้เรา ยับยั้งชั่งใจตัวเองนะครับว่าเฮ้ยเห็นแล้วนะเห็นของคนอื่นนะคนอื่นมีใช่ไหม เราจะทำยังไงล่ะเราจะถึงมีแบบนั้น ถ้าทางลัดนะครับก็คือเราไปหยิบมาใช่ไหม เราไปหยิบมาเป็นของตัวเอง อันนี้คือการลักทรัพย์แล้วมันผิดศีลแล้วมันบาปแล้วมันผิดศีลมันบาปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ถ้าเราอยากมีอยากได้อย่างนั้นเนี่ยเราก็แค่พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นแล้วเราก็ มีงานการที่ดีแล้วเราก็สามารถที่จะ ซื้อของเหล่านั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเว้นจากการลักทรัพย์นะครับคือข้อสอง นะครับ อ่าข้อสามนะครับเว้นจากการประพฤติผิดในกามนะครับข้อนี้ก็คือเป็นข้อที่ อ่าเมื่อเรามีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยสมมุติว่าเรามีภรรยาหรือว่ามีสามีอยู่แล้วเนี่ย เราก็พอใจใน สิ่งที่เรามีนะครับคนของเราพอใจในคนของเรานะครับเราไม่จำเป็นต้องไปอยากได้ไม่ต้องไปมีกิ๊กนะครับไม่ต้องไปมีเมียน้อยไม่ต้องไปมี ชู้หรือว่า พอคือถ้ามันมีครับถ้ามันมีนะมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยเหมือนรับสองทางทางหนึ่งก็ทาง ปกติทางหนึ่งก็ทางลับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราวุ่นวายชีวิตจะเกิดความวุ่นวายเพราะฉะนั้น นะครับก็ต้องเว้นจากการประพฤติผิดในกามนะครับ ข้อสี่นะครับเว้นจากการพูดเท็จนะครับถ้าเราเนี่ย พูดจริงใจ พูดด้วยความสัตย์จริงนะครับ ทุกคนเนี่ยก็จะเชื่อถือเรานะครับ ไม่ว่าเราจะพูดอะไรเขาก็จะเชื่อถือเราแต่เมื่อใดที่เราโกหกนะครับเมื่อใดที่เราโกหกพูดเท็จนะครับพูดไม่จริงนะครับ เวลานั้นแหละนะครับมันจะทำให้ เรามีความสุขในช่วงระยะหนึ่งถ้าเราโกหกสำเร็จเนี่ยเราก็จะมีความสุขในช่วงระยะหนึ่งแต่ถ้าเมื่อใดคนอื่นจับได้ว่าเราเนี่ยโกหกนะ พอเขาจับได้ว่าเราโกหกปุ๊บ เมื่อนั้นแหละครับความน่าเชื่อถือของเราจะหายไปหมดทีนี้เราพูดอะไรไป ต่อให้เราพูดความจริงหรือเราพูดอะไรไปคนเขาก็จะไม่เชื่อเรานะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้เนี่ยควรงดการพูดเท็จพูดไม่จริงนะครับ อ่าต่อไปนะครับ เว้นนะครับข้อห้านะครับเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมา นะครับการดื่มสุราและของมึนเมาเนี่ยทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันแย่ลงนะ บางคนบอกว่าโอ้โหเนี่ยชีวิตมันเครียดจังเลยอกหัก ทำงานไม่ดีต้องกินเหล้าดื่มของมึนเมาเพื่อประโลมใจจริงๆไม่ใช่นะครับ ยิ่งทำมันยิ่งตรงข้ามอ่ะมันเมื่อคุณเสพสุราและของมึนเมาไปมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตของคุณแย่ลงแย่ลงเพราะว่าอะไร เพราะว่าสุราเป็นของร้อนพอกินเข้าไปมันจะทำให้มึนเมาเวียนหัวอาเจียน ก็กินเข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราดื่มสุราและของมึนเมาเนี่ยเป็นสิ่งที่มันไม่ควรนะครับไม่ควรนะครับหรือว่าต่อให้เราไม่มีปัญหาเนี่ยต่อให้เราไม่มีปัญหาแล้วเราก็ไปกินเหล้าไป ดื่มเบียร์อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้อยู่ๆจากเราที่ดีๆเนี่ยก็กลายเป็นทำให้เราแย่ลงแย่ลงนะครับ สุราและเหล้า หรือเบียร์อะไรพวกนี้ที่เป็นแอลกอฮอล์พวกนี้ ไม่ไม่ใช่ของดีนะครับเพราะฉะนั้นเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมานะครับ อ่ะมาดูโอวาทข้อที่สองครับโอวาทข้อที่สองเป็นการทำความดีให้ถึงพร้อมก็คือมันจะตรงข้ามกันเมื่อกี้เป็นเบญจศีลหรือศีลห้าที่มีห้าข้อใช่ไหมครับแต่อันนี้นะครับ เป็นโอวาทข้อที่สองเป็นเบญจธรรมครับ คือข้อที่เราควรปฏิบัติห้าประการนะครับอ่าถ้าเราจำได้เมื่อกี้ ถ้าเราจำได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ศีลห้าคือการเว้นนะครับคือการไม่ให้ทำ แต่นะครับเบญจธรรมเนี่ยนะครับเป็นข้อที่ควรปฏิบัตินะครับห้าข้อห้าประการด้วยกันนะครับอ่ะหนึ่งมีเมตตาครับ มีเมตตายังไงนะครับ เอ่อ เมื่อเราเป็นคนที่ ละเว้นจากการไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์หรือว่าไม่เบียดเบียนชีวิตคนอื่นแล้วเนี่ย เราก็เป็นคนที่ สามารถที่จะเป็นคนที่มีเมตตาได้อย่างเช่นเห็นสัตว์ลำบาก นะครับเราก็เข้าไปช่วยนะครับให้อาหารอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ หรือว่าเราเห็นคนเนี่ยคนด้วยกันเนี่ยเดือดร้อนนะครับ คนก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะเป็นสัตว์ในประเภทสัตว์ประเสริฐนะครับตามที่ นะครับเขา ชี้ไว้นะครับ ก็เห็นคนใช่ไหมคนลำบากนะครับโอ้โหไม่มีเงินเลยอ่ะเราพอจะมีเนี่ยเราก็ให้เขาได้บ้างหรือว่าเขาไม่มีของบางอย่างเนี่ยเอ้ยเราพอจะช่วยได้เราก็ช่วยบ้างนะครับหรือว่า เขาบาดเจ็บอะไรเงี้ยเรา อ่าเรารู้จักคนนู้นคนนี้เราก็โทรเรียกหรือว่าแจ้งรถพยาบาลอะไรเงี้ยเพื่อส่งเขาไปที่โรงพยาบาลได้ นะครับบางทีการเมตตากรุณาเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปทำกับสัตว์อย่างเดียวนะครับทำกับคนก็ได้นะครับ ต่อมานะครับมีสัมมาอาชีวะนะครับมีสัมมาอาชีวะก็คือ มีการงานอาชีพที่ดีนะครับมีหน้าที่การงานอาชีพที่ดีก็คือ เราเนี่ย จะทำอะไรก็ได้ฮะแต่ขอให้เราเนี่ยทำด้วยความเต็มที่นะครับทำด้วยความเต็มใจนะครับ เราจะเป็นพนักงานนะครับเราก็เป็นพนักงานที่ดีนะครับทำทุกอย่างให้มัน สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับตามเป้าหมายที่เขาวางไว้ให้หรือเราจะเป็นคนงานก่อสร้างเราก็เป็นคนงานก่อสร้างที่ทำงานได้เรียบเนียนกิ๊บที่สุด หรือเราจะเป็นเอ่อ เป็นหมอเราก็รักษาคนไข้ให้ดีที่สุดนะครับเราเป็นพนักงานขายเราก็ขายของให้ดีที่สุดนะครับทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับอาชีพที่สุจริตนะครับ เราทำได้ทุกอาชีพครับไม่มีอาชีพไหนต่ำกว่ากันไม่มีอาชีพไหนสูงกว่ากันครับทุกอาชีพเท่ากันหมดนะครับขอให้เราทำด้วยความสุจริตก็พอนะครับ มีความสำรวมในกามครับก็คือเมื่อเรามีครอบครัวเราก็ควรรักครอบครัวของเรานะครับโดยที่ไม่ปันใจไปรักคนอื่นไม่ต้องเอาคนอื่นมาให้มีปัญหานะครับ เราก็ ทำความ ทำความดีให้กับครอบครัวนะครับ ทุกๆอย่างเนี่ยมันก็จะดีเองนะครับ อ่านะครับ มีคำสัตย์นะครับมีคำสัตย์ก็คือการให้คำสัตย์หรือว่าการพูดด้วยความจริงใจนะครับพูดทุกอย่างด้วยความจริงนะครับพูดไม่โกหกนะครับไม่อ้อมค้อมไม่ ไม่ส่อเสียดนะครับนะหรือว่าไม่พูดหยาบคายนะครับเราพูดดีเนี่ยใครๆก็ชื่นชมเรานะครับเราพูดจริงใครๆก็เชื่อเราเพราะฉะนั้น นะครับมีคำสัตย์เนี่ยดีที่สุดนะครับ ต่อมานะครับมีสติสัมปชัญญะนะครับมีสติสัมปชัญญะนะครับ ก็คือไม่ว่าเหตุการณ์อะไรครับเราเนี่ยสามารถที่จะมีสติได้ตลอดเวลานะครับ ความว่าสติเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ ในแค่ตอนเรียนนะครับ หรือว่าตอนนั่งสมาธิหลายคนชอบเข้าใจผิดครับว่าอ๋อการมีสติสมาธิเนี่ยนะมันต้องทำตอนที่นั่งสมาธิไม่ใช่ครับ การมีสติสัมปชัญญะนี่คือมีในทุกขณะ นะครับ ดังภาพนี้จะเห็นว่ามีผู้หญิงเนี่ยที่ เจอกับน้ำป่าไหลหลากนะครับอาจจะ เป็นน้ำป่าที่มาโดยไม่ทันตั้งตัวแต่เขาตั้งสติครับตั้งสติแล้วก็ไป จับขอนไม้นะครับจับขอนไม้ นะครับที่อยู่ตรง บริเวณข้างหน้าเขานะครับเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยไหลไปกับน้ำนะครับก็คือการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับมีสติเข้าไว้นะครับหรืออย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ย เรามีสติครับโดยการที่เราเนี่ย รู้เท่าทันนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่ากลัวโควิดนะครับจนไม่กล้าออกไปไหนจนไม่กล้าซื้ออะไรเข้ามากินจนร่างกายเราแย่เราก็จะพังไปเองนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับใส่หน้ากากใส่แมสฉีดแอลกอฮอล์นะครับไม่เข้าใกล้คนอื่นซื้อของด้วยความระมัดระวังแค่มีความไม่ประมาทเท่านั้นครับ นี่คือสิ่งที่เราควรทำนะครับมีสติสัมปชัญญะครับ อ่ะต่อไปข้อสุดท้ายครับ โอวาทข้อที่สามครับการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์เมื่อเรารักษาโอวาทข้อที่หนึ่งโอวาทข้อที่สองได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถละเว้นความชั่วแล้วก็ทำความดีนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญทำให้จิตใจเราบริสุทธิ์นะครับจิตใจเราบริสุทธิ์ปุ๊บนะครับ เราก็ต้องต่อยอดครับอ่ะในการต่อยอดนะครับเราก็ จะมีการแนะนำนะครับก็คือ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยรู้จักควบคุมสมาธิในแต่ละวันนะครับโดยการทำสมาธินะครับ การทำสมาธิเนี่ยทำได้หลายรูปแบบนะครับขั้นแรกเลยเรารู้อยู่แล้วนะครับก็คือการอะไร การนั่งสมาธิใช่ไหมครับการนั่งสมาธิอาจจะนั่งวันละสักสิบถึงสิบห้านาทีนะครับเพื่อให้มีจิตใจที่สงบนะครับไม่ฟุ้งซ่านนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของนะครับ การบ้านนะครับก็จะไม่มีนะครับ วันนี้จะไม่มีนะครับก็คือการบ้านก็คือให้นักเรียนนะครับ จดนะครับจดตาม PowerPoint นะครับตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับ อ่าตั้งแต่เนี่ย อ่าตั้งแต่โอวาทสามเนี่ยนะครับให้นักเรียนมาสต็อปดูนะครับแล้วค่อยๆจดไปนะครับจดลงไปในสมุดนะครับอ่านะครับจดลงไปในสมุดนะครับมีกี่ข้อก็ จดลงไปนะครับ อ่าเพื่อให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้นะครับนะ การเรียนรู้ไม่จำเป็นว่าต้องทำแต่ใบงานหรือทำงานอย่างเดียวนะครับ เหมือนกันนะครับ เรา ควรเรียนรู้จากทุกๆสิ่ง ได้ด้วยตัวเอง และทุกสื่อช่องทางครับสำหรับวันนี้ครับ คุณครู Tiwakorn ฤทธิชัยก็ต้องขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับไม่ประมาทในชีวิตและเรียนรู้ต่อไปครับสวัสดีครับ